เช้านี้เลยนะคะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคสองตำรวจกองปราบปรามพร้อมด้วยตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนำหมายศาลจังหวัดปราจีนบุรีค่ะตรวจค้นพื้นที่กลุ่มเป้าหมายสองจุดในจังหวัดปราจีนจุดแรกเป็นอู่ซ่อมรถนะคะในพื้นที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจากการไปตรวจค้นเนี่ยไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าเจ้าหน้าที่ขอถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปเพื่อไปตรวจสอบความเชื่อมโยงกับคดียิงสจโต้งว่าเกี่ยวข้องหรือไม่จากการสอบถามผู้จัดการอู่ให้ข้อมูลว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดนั้นเป็นกล้องของบริษัทค่ะการบันทึกของกล้องได้นานหรือไม่นั้นตนไม่ทราบเพราะว่าตนไม่ได้ดูแลเรื่องกล้องแต่กล้องวงจรปิดใช้งานได้ตามปกติตนทำหน้าที่เป็นผู้จัดการดูแลงานซ่อมเพียงอย่างเดียวจากอู่นะคะก็ไปจุดที่สองอันนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลเกาะลอยอำเภอประจันตคามตำรวจนำหมายค้นไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลเกาะลอยเปิดเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างพบข้อมูลว่าเคยร่วมทำธุรกิจก่อสร้างด้วยกันกับรองอุก็คือรองนายกอบจปราจีนบุรีและเป็นกลุ่มเพื่อนกันเจ้าของบ้านตามหมายค้นคือนายอภิชาติขอสงวนนามสกุลพบว่าไม่อยู่บ้านนะคะเดินทางไประยองพร้อมภรรยาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจากการตรวจค้นในห้องทำงานของนายอภิชาติพบในห้องทำงานมีพระพุทธรูปและพระเครื่องจำนวนมากตลอดจนเอกสารประมูลโครงการก่อสร้างต่างๆค่ะซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสจโต้งแต่อย่างใดด้านพี่สาวของนายอภิชาติบอกว่าน้องชายเป็นเจ้าของร้านอาหารเมื่อก่อนเนี่ยมีความคุ้นเคยสนิทสนมกับรองอุแต่ว่าภายหลังน้องชายกับรองอุทะเลาะกันก็เลยไม่ได้ติดต่อกันอีกจากการเข้าตรวจค้นจุดนี้ตำรวจไม่พบอาวุธปืนและสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะแต่ได้ตรวจยึดรถยนต์โตโยต้าไปตรวจสอบเนื่องจากทะเบียนรถไม่ตรงกับเลขตัวถังส่วนที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำรถยนต์อเนกประสงค์ทะเบียนป้ายแดงลจุฬาศูนย์สี่แปดเจ็ดกรุงเทพมหานครของโกธรนะคะเอามาตรวจสอบเพื่อหาหลักฐานประกอบในคดีนี้ด้วยเช่นกันค่ะ